ตอนนี้จะเป็นตอนที่2นะครับ ต่อจากตอนแรกนะครับ ที่ผมพูดเรื่องพบ UFO นะครับ ก็ไม่ต้องเชื่อก็ได้มันยากที่จะเชื่อเพราะผมก็เป็นคนหนึ่งในนั้นที่ ไม่มีจริงเหรอทำไมไม่เคยเห็นทำไมมาเห็นยากจังเลย คือข้อแรกครับ คนคนนั้นจะต้องสื่อสารได้นะครับ หรือว่าสภาวะจิตที่ค่อนข้างสูงกว่าคนทั่วไป คือผมอ่ะแฟนผมอ่ะ สื่อสารเขาได้ไม่ต้องเชื่อก็ได้นะครับ ทีเนี้ยเมื่อแฟนผมเนี่ยเรียกผมไปดูหรืออยากจะเห็นเนี่ยเวลาคิดในใจปุ๊บเขาจะมาให้เห็นเลย แต่ไม่ใช่ว่าจะแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ แบบ เอาตามใจนะ มันจะมีเซนส์อะว่าแบบเนี่ยอันเนี้ยเรียกเขาได้ เวลานี้จังหวะเนี้ยเรียกเขาได้อะไรแบบนี้นะครับ อย่างที่บอกใช้วิจารณญาณไม่ต้องเชื่อก็ได้เพราะผมก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่เชื่อ จนผมได้เห็นกับตา ผมเห็นวันที่2แล้วนะครับ ก็คือเมื่อวันที่6 กรกฎาคม66เนี่ยนะครับ เห็นเป็นวันที่2แฟนเรียกมาดูดาวด้วยกัน ดาวเต็มท้องฟ้าวันนี้ฟ้าเปิดนะครับ ก็แฟนเนี่ย บอกว่าขอเห็นอีกสักครั้งหนึ่งจังหวะที่ยังพูดในใจยังไม่จบอ่ะ ผมเนี่ยเห็นเลย วิ่งนะครับ อยู่บนฟ้าตอนกลางคืนเนี่ยสูงแบบเท่าดาวอ่ะคือออกไปนอกโลกไกลมากคิดดูว่าลำใหญ่แค่ไหน จะต้องใหญ่เท่าดาวอ่ะแล้ววิ่งแบบด้วยความเร็ว เพราะว่าอยู่ไกลมากๆแล้วเราเห็นว่าวิ่งเร็วเนี่ยเพราะว่าต้องเร็วเร็วมากๆ คือการเคลื่อนที่ของเขาไม่เหมือนยานพาหนะไม่เหมือนเครื่องบินทุกอย่างที่อยู่ในโลกเรานะครับ เพราะว่าการเคลื่อนไหวค่อนข้างอิสระ และรวดเร็วนะครับ เร็วมากอ่ะอยู่นอกโลก ใหญ่เท่าดาวอ่ะวิ่งบูดวิ่งไปจนสุดตาเลย เหมือนวิ่งออกจากนอกโลกไปเลยนะครับ เราก็นั่งดูดาวกันสักพักใหญ่ๆไม่นานหรอกครับไม่ น่าจะไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะครับ แฟนก็นึกในใจว่า ขอเห็นอีกครั้ง อย่างเงี้ย จังหวะนั้นอ่ะ ยังไม่ทันพูดในใจแฟนบอกอุ้ยพี่เบนซ์เร็วมาก คือจังหวะนั้นที่แฟนผมอุ้ยเนี่ย ผมเหลือบตาเห็นพอดีที่หางตานะครับ คือเขาวิ่งแบบจุด โคตรเร็วอ่ะแบบเป็นดาวแล้วไม่มีหางนะ ถ้าดาวหางมันจะมีหาง ถ้าเครื่องบินมันจะมีแสงแวบแวบแวบโดรนไม่ใช่อยู่แล้ว เพราะว่าเขาอยู่ไกลมากนะครับ ไกลมากคือกล้องมันถ่ายไม่ทันหรอกคุณ ใครบอกให้เอากล้องถ่ายกล้องถ่ายมันถ่ายไม่ทันหรอก เวลาเราเห็นเนี่ยเรายังต้องรีบดูเลย เราไปเรียกคนมาดูเขายังมาดูไม่ทันเลยนะครับ และเขาไม่ได้มาให้ใครเห็นง่าย ๆนะครับเขาเลือกคนที่เขาสื่อสารได้ เขาไม่ได้ให้ใครเห็นง่าย ๆนะครับนะ ผมนี่ดูมาเป็น10 วันก็ไม่เห็นจนกว่าแฟนเนี่ย จะเหมือนกับว่า รู้สึกอะไรบางอย่างนะครับ มันจะมีสื่ออะไรบางอย่างครับ วันนั้นไปดูถึงเห็นนะครับ ถึงเห็นมันต้องมีสื่อมีสัญญาณนะครับ ถึงจะเจอ เช่น วันนี้ฝัน ไปกลับไปดูคลิปแรกผมนะ ผมนอนฝันก่อนนะครับ ฝันเสร็จปุ๊บคืนนั้นน่ะ แฟนอยู่ดีก็เรียกไปดูดาวกัน พอไปดูแบบใจบอกขี้เกียจแต่ไปดูก็เจอเลย และครั้งนี้ที่มันเล่าในคลิปนี้ก็คือตอนที่2เจอในวันที่ เป็นสองเจออีกรอบหนึ่งแล้วนะครับ เป็นอีกวันหนึ่งที่เจอ หลังจากผมดูคนเดียวผมไม่เจอหรอก แต่เมื่อไรก็ตามที่แฟนเนี่ยแฟนผมอ่ะเหมือนเขามีเสาสัญญาณเหมือนเป็นสื่อได้นะครับ ก็คือ คนที่สื่อได้สังเกตดูส่วนมากเขาเรียกว่าสภาวะจิตเขาค่อนข้างจะสูงนะครับ อย่างเช่น เป็นคนที่ไม่มีความโลภอะอะไรอย่างเงี้ย อะไรก็ได้แบบไม่มีความโลภแบบค่อนข้างจะนิ่งอะนะครับ แล้วก็มีเขาเรียกว่ามีของเก่าติดตัวนั่นแหละนะครับ คือเขาทำให้เห็นเลย ผมเห็นมา2 วันแล้วนะครับ รวมๆแล้ว1 2แฟนเห็นอีก3 5 ลำนะครับ2 วันเนี่ยเห็นมา5 ลำแล้วนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณ เขาที่มาให้เห็นด้วยนะครับ